อากาศมันร้อนนะครับ ถามว่าปอกอ้อยเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลย อากาศก็ร้อน บางคนไปนั่งอยู่ในร่มใต้ต้นไม้ปอกอ้อยครับ ปวดแขนจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราจะเป็นกระดูกทับเส้นมันจะคุ้มค่ากันไหม ซื้อเครื่องปอกอ้อยของเราไปใช้ครับ อ้อยเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวไม่หวั่นปอกทันแน่นอน ช่วงนี้ต้องรีบทำเงินนะครับ น้ำขึ้นให้รีบตัก สาวรักให้รีบจัดการซะนะครับ เตรียมเงินเตรียมทองไปสู่ขอ ถ้าเขาหมดรักก็ ไม่เกี่ยวกันนะครับ นะอ่ะตัวนี้ส่งไประยองนะครับระยองอำเภอเมือง จังหวัดระยองครับระยองก็ขายดีครับชลบุรีก็มีเยอะมากนะขอนแก่น สงขลา ทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทาง คิดว่าแพงก็ผ่านได้เลยนะครับ เหนื่อยต่อไป นะครับสวยงามเลยทีเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ยมันสุดยอดมาก